เครื่องคูโบต้า ZT 155 พัดนะครับ ตัวนี้เป็นถังเหล็กนะครับผม ครับลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ที่ร้านสมคิดการค้านะครับ มีตั้งแต่ 120 แรงขึ้นไปนะครับ ไปจนถึง 180 เลยนะครับ อันนี้เป็น ZT 155 ตัวใหม่นะครับ ไฟ LED นะครับ การรับประกันสินค้านะครับ อยู่ที่ 3 ปีนะครับจาก นี่นะครับ น้ำมูกน้ำมันเติมเรียบร้อยครับอ้าวลุยเลยครับช่าง ก็มีการดูแลหลังการขายด้วยนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ เปิดไฟครับ เปิดไฟ เปิดไฟยังไง นี่นะครับหล่อๆเลยนะครับ นี้ลูกค้ามารับเองนะครับ เอาไว้ย่ำนานะครับ ในฤดูกาลต่อไปนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ